สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับ เขามาเซอร์ไพรส์ดอกไม้กันนะครับ นี่เต็มเลยนะครับ ดอกไม้นะครับ เต็มรถให้กับทางลุงพลแล้วก็ทีมทนายนะครับนี่ครับของคุณจอยเชียงใหม่รวมถึงซีบัคคอนนะครับ ที่อยู่ในกล่อง ดอกไม้แล้วก็ซีบัคคอน
มาเลย
ประมาณนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหมุงกันแน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะเกลือนเลยนะครับ
มันไม่เยอะหรอกแต่มันมีมูลค่าครับอันนี้แบงค์จริงนะครับ ไม่ใช่แบงค์ปลอมนะครับครบรอบ70พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะครับไม่ได้มีกันง่ายๆ
โอ้โห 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 ครับ เราได้แต่โอ้โหครับ <laughs> นะ เป็นดอกไม้ ดอกไม้พร้อมกับแบงค์ที่ระลึกนะครับ ของคุณจอยเชียงใหม่ มอบให้ทีมลุงพลแล้วก็ทีมทนายนะครับนะครับ ก็มอบให้ทางทีมทนายนี่ก็เป็นการเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมนะเป็นรางวัลเป็นดอกไม้นะครับวันนี้หลบร้อนก่อนนะครับ อากาศมันร้อนนะครับนะเย็นๆเข้าที่มันเย็นๆก่อนนะครับ ก็เป็นดอกไม้คุณจอยนะฮะ FC เชียงใหม่นะครับมามอบให้ทางลุงพลป้าแตนแล้วก็ทางทีมทนายนะครับ ผ่านพี่ช่องอนุวัฒน์มา ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เราเป็นกำลังใจให้กันนะ FC นะครับ ก็ช่วยเหลือลุงป้านะช่วยเหลือลุงป้าหรือเป็นกำลังใจให้ลุงป้า ก็นะอยากก็ช่วยกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin TP Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมบำรุงนะครับทุกท่านนะครับเป็นการเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะครับ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือลุงป้าอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็สั่งกันเข้าไปได้นะครับ ในนามแชร์ชาแนลนะครับที่ไลน์นะครับ 0927947526 หรือโทรไปที่เข้าไปที่ไลน์นะฮะ @TPSkinOfficial นะครับสั่งได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการช่วยเหลืออีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการที่ลุงป้าอยากจะให้ทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็สั่งเข้าไปเลยนะฮะคือผลิตภัณฑ์ TP Skin อ๋อผมบอกว่าให้ FC ช่วยผลิตภัณฑ์ TP Skin นะฮะแอชิดบอกว่าบอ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 ก็ฝากถึงลุงป้าด้วยนะฮะ <laughs> คลิปเต็มๆแล้วก็สรุปแล้วเอายังไงครับ สรุปแล้วยังไงครับ กลับไหม
กลับไหนอะ
เอารู้สึกว่าจะกลับโคกหนองนา
กลับกกอก
โอ้เจ้าสิกลับกกอกเฮ้ยเจ้าว่าอำลากกอกแล้วตอนนั้นอำลากกอกแล้ว FC เบิ่งเอาเด้อเพิ่นบอกเพิ่นอำลากกอกอำลาจำปาดง
ตอนมาลาแล้วจำปาดง
โอ้ข่อยก็ว่าแล้วไปนี่ไปจำปาดงเพิ่นสิบอกว่าลาแล้วกกอก
มือแรกไงมืออื่นกันทีล่าแล้วกกอก
สรุปแล้วมื้อเช้าตื่นยังไงครับ 10 โมง
ฮะ
10 โมงเมื่อเช้า
ไปดู
FC บอกว่าไม่มี FC บอกไม่มี
ไปดูคลิปผมก่อนไป
โอ้การันตีแล้วครับว่าแอชิดให้นุถ่ายคลิปให้แทนว่างั้นนะฮะเพราะว่าไม่มีชิดอยู่ในคลิปเลยนะ <laughs> คุณวานไปเจอกันอยู่นะ ที่ริมโขง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นะ
เบิ่ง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 อันถือดอกไม้บ่มีหมองที่ไทยเบิ่งเบิ่ง
จัดไปครับ เออลองเบิ่งกับสิทธิ์ปากแปร
โอ้อยู่ครับว่าเพิ่นอันเป็นอันยูทูบเบอร์หั่นน่ะ
ตอนนี้ผมเชียร์ตอนนี้ผมกำลังเชียร์ผมเป็นกรรมการครับ
เดี๋ยวบอกไปกันอยู่นี่ประเด็น
เออ ว่าเป็นการคุยหยอกล้อกันนะครับ รอมอบดอกไม้กระเช้าดอกไม้นะครับเราก็ยืนให้ดูกันเป็นกำลังใจอย่างนี้แหละมาลงตรงเตงมาลงมาเปงจวดให้ FC ดูบรรยากาศนะครับ เป็นไงครับเสีย เสียจิมครับ เสีย เสียไปไหนครับ ไปอัพคลิปเหรอครับนะฮะถ้าอัพไม่หมดก็ส่งมานี่ก็ได้นะฮะเดี๋ยวอัพให้ <laughs> เออ นี่แหละตัวใหม่ โอ้ยอันนี้มันแม็ก18ป่ะแต่ไม่รู้มันสูงจังแล้วไม่สูงนี่ล่ะ สูงกันเหรอ
นี่ครับรถตู้
FC ได้ยินหรือยังครับบ่าวนุส่งซิกมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้
ส่งมาแล้วเหรอ
ส่งสีอย่าง
เอ้าก็ว่าคันนี้แล้วว่าหันน่ะ
ฮะ
ก็ว่าคันเมื่อกี้นี้แหละว่าสัน
คันนี้แต่ว่าคือคันนี้
อ๋อคือคันนี้ โอ้นึกว่ามาแล้วดีใจเมิด
เป็นอะไรบานุป้าซิกนี่ยังว่าสิออกหรือยังมาหรือยัง
ก็ยังนะ
กำลังรอดูเซอร์ไพรส์กันอยู่นะฮะตอนนี้ทุกคน
ครับอย่างน้อยก็อุ่นใจแล้ว
ครับผม
ไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็อุ่นใจแล้ว
ไฟแนนซ์ผ่านแล้วโอ๊ย
ไปเอาสายยางมาแล้วบอกครับสายยางมาแล้วบอกครับ สิล้างล้อให้เพิ่นนะครับ
บ่ให้ใส่สายยางยังวะ
คอยสิเอาอันสกอตไบรท์
บ่แม่น
ขัดสีรถให้เขาเจ้าแบบเอี่ยมเลย สกอตไบรท์ที่เป็นลวดอ่ะมันค่อยสิขัดออก
เพิ่นบ่เอา เพิ่นขับลงสระเลย
พี่ล้อใหม่ๆแบบนี้นิกกี้ชอบนะ
บ่ได้ เขาต้องใส่สกอตไบรท์ดิ
บ่
เจ้าต้องใส่สกอตไบรท์
เอาซี่ซะ
ไปเวลาเขาหว่านแหแล้วเขาก็เอาแหไปตากเทิงหลังคารถ
แป้งทองเหลืองบ่ได้บ่ เวลาเฮาล้างคันแม่ แป้งทองเหลือง
แป้งทองเหลืองบ่
แม่น
โอ้
เพราะว่าเวลาเฮาล้างคันเอาแป้งทองเหลืองลง มันสิเงา
ใส่ใบกระดาษทรายซะ
ลูกหนูใส่กระดาษทรายมันบ่มีไฟ แป้งทองเหลืองนี่จับหัวหัวหัว เวลาเอาแฟบลงแป้งทองเหลืองหัวเลย
ครับ เฮ็ดฟอร์จูเนอร์เบิ่งเด้อ
โอ้ เห็นมาแล้ว
เออ เดี๋ยวเฮ็ดให้
ก็เป็นหยัง <laughs> จัดไป
ก็สั่งกับเชฟโรเลตคันนั่นละ
เออ
ว่ากูเงียบเลย
อุตส่าห์บ่ติ่งแล้วนะ อุตส่าห์บ่ขยับแล้วนะ
เห็นบ่ ก็ไปหาเชฟกูอยู่
ยังอ้อมไปอยู่
เจ้าน่ะคนเปิดเลย
เอาได้แล้วครับ
รถคันนี้
นะครับ
ไว้คัดหมอเนาะ หีบแล้วเนาะ
เออ ไอ้บ่ว่าเลย ไว้คัดหมออันด้วยไอ้เป็นก็ไปอันขาวๆ เลือดขาวๆ แหม
ไม่เป็นไรครับ
ออกดีเด้
ผมเป็นพยานครับ
เว้าแล้วก็เมื่อจำปาดงนี่ละใส่เลยเซฟคันนี้
เอาเลยบ่ โอ้
ได้คอนเทนต์เลย
โอ้
ล้างรถให้แอดชิดไว้นี่สิ
คลิปนี้ปังเด้อ คลิปปัง คลิปปัง
เขาใส่ เขาห้ามใส่อิหยังก็คือล้างรถเลย
น้ำกรด
บ่ว่าผงหยังก็ สภาพ
บ่
สไลด์หรือหยัง เออ เอาโซดาไฟก็ได้มาล้าง
โอ้ย
เอาแนวที่เขาห้ามมาล้าง
เอาซั่นเลยบ่ โซดาไฟ
เอาน้ำกรดก็ขาด
ระวังถึงน้ำมันเบรกกันแล้วกัน
เออ
เออ น้ำมันเบรก น้ำมันเบรก แม่น
เบรกออกดีกว่า
แม่น ออกไว ออกไวกว่าโซดาไฟ
บ่กัดมือพร้อมเนาะ
เพิ่นอุตส่าห์แนะนำแล้วดิ เออ เพิ่นอุตส่าห์แนะนำเราน้ำมันเบรก
นะครับเนาะ
เอ้ย เขามีอยู่ดิ FC มันส่งมาให้ 2 ลิตรอยู่น้ำมันเบรก
ระวังไว้ ระวังไว้
ซื้อกระดาษทรายแบบหยาบเลย
เออ เอา
เดี๋ยวเจ้าเมื่อกี้
เอาเบอร์ 5
เจ้าข้างเขาอยู่ เจ้าคือเป็นคนจังซี่
ต่อไปหลานลุงพล
ข่อยเข้าข้างอยู่ บ่ ข่อยเข้าข้างเจ้านั่นล่ะ แต่ว่าเจ้าเป็นคนแนะนำแม่น้ำมันเบรกเนาะ ข่อยก็จะบ่อยากขัดศรัทธาเจ้าอะนะ
คือบ่พอแล้วได้น้ำมันเบรก
<laughs>
เพราะว่าตะกี้พากันอันนี้มอไซค์กัน
นั่นแหละ
น้ำมันเบรกยามใดเนี่ย โอ้โห ออกเป็นเส้น
เป็นเส้นเป็นร่างเลยแหล้ว อ๋อ นะครับ ก็ประมาณนั้น FC นะ ก็คุยกันแบบสนุกสนานนะครับนะ แต่บ่าวนุนี่จริงจังนะฮะ แอดชิดก็ตึงๆ แล้ว
คนนี้แหละ
ไปได้แล้วค่อยส่งที่คนอื่น
เออ นะ ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตจบ มี
สองคนเลย
บ่ เสียงเจ้ากับเสียงบ่าวนุ ข่อยอยู่ตรงกลาง ข่อยบ่เกี่ยว นะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ได้รถ